ฮัลโหลค่ะ so วันนี้จะไปที่
ค่ะพอดีจะเอารถไปใส่แบตเตอรี่อะค่ะพอดีแบตเตอรี่มันไม่ดีอะค่ะ
ค่ะ
ก็คือเนี่ยแม่ลูกไปกันเองนะคะ
โอเค โอเคค่ะ
ค่ะ ค่ะนี่ค่ะเอ่อคุณนายเอลปิดานะคะนี่ค่ะค่ะเอารถมาเอ่อใส่แบตเตอรี่กับแม่ค่ะเนี่ย
ฮัลโหลค่ะ
เออใส่แว่นสวยนะโอ้ยใส่แว่นตานี่สวยจังเลยค่ะก็คือทุกคนนี่ใส่มาสก์กันหมดเลยนะคะ
ใส่แว่นตา ขอบคุณค่ะ ค่ะแม่อยู่
คุณแม่สวยไหม
คุณแม่อยู่ตรงนี้ค่ะนี่แม่
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
จะกินปอเปี๊ยะค่ะเพราะว่าเอลปิดาเขาบอกว่าอยากกินปอเปี๊ยะค่ะ
ค่ะ ก็
ค่ะโอเคแล้ว
กินชา
โอ้กินชาด้วยโอเคไหนดูภาพสิหน้าตาเป็นยังไงชาหนู อ๋อชาเป็นแบบนี้เหรอ
ชา ก็แค่น้ำ
ไหนปอเปี๊ยะเป็นแบบนี้อ่านี่ค่ะปอเปี๊ยะเรานะ ค่ะเนี่ย โอเคเราจะกินปอเปี๊ยะกับชานะคะหนาวค่ะวันนี้ก็เลยเนี่ยใส่เสื้อกันหนาวดอกไม้บังหน้าบังตาเกินไปไหมคะเดี๋ยวนะ
หนาว
เดี๋ยวแม่ขยับเอาอันนี้มาตรงนี้เนาะ ของเอลปิด้านี่เป็น chamomile tea นะคะเป็นชาคาโมไมล์ค่ะของแม่ เป็น <coughs> ชาเขียว
Why does it look like beer?
เออใช่เหมือนเบียร์เลยนะลูก <laughs> เหมือนเหมือนเบียร์เลยค่ะเนี่ยค่ะก็คือชาเขียวมันจะสีเข้มกว่าชาคาโมไมล์เนาะ
ที่ไซปรัสก็หนาวมาก
อืม ไม่พอหนาวนะคะดื่มชาดีค่ะ หนาวหนาวนี่ดื่มชาทำให้ร่างกายอุ่นอบอุ่นลูกทำให้ร่าง
Yesterday ก็มี earthquake ค่ะ
อ๋อเมื่อวานมีแผ่นดินไหวนะคะ แม่มัวแต่ยุ่งกับโทรศัพท์ไม่รู้เรื่องพ่อกับลูกเขาบอกว่าเนี่ยเอาแผ่นดินไหวนะเอ้าเหรออ๋อนี่ฉันไม่รู้พอดีถือโทรศัพท์อยู่ในมือ
ก็ เอลพีดา ก็หนูก็ ก็เล่นคอมพิวเตอร์ ก็เช็คเฮ้ยอะไรนะอะไรก็
อืม
แม่แม่แม่ you feel it ก็แม่ไม่บอกอะไรก็บอก อะไร ทำไม ทำไมพูด I don't feel anything
แม่ แม่บอกไม่รู้เรื่องอะไร
<laughs> ก็พีด้า
อือหือ
I felt like I was in an elevator ก็ elevator ก็ไป up ก็ moving ก็หนูคิดว่านั้น
อืมอืม อืม เขาบอกความรู้สึกของเขานะเหมือนอยู่ในลิฟต์เลยอ่ะตอนแผ่นดินไหวนะคะอืม
อือฮึ
นะ
Here.
อืม ลืมเชสค่ะ ตอนนี้ไปไหนไม่ได้นะคะ เอ่อช่วงโควิดค่ะเดี๋ยวรอทางการเขาประกาศอีกทีค่ะวันที่สามสิบเอ็ดเดือนมกราเนี่ย
อือฮึ
เขาจะประกาศเองว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงยังไงค่ะจะอยู่บ้านให้อยู่บ้านต่อหรือว่าเอ่อออกไปข้างนอกได้อะไรอย่างเงี้ย เออก็คงจะเป็นการทุกที่เนาะค่ะแต่เมืองไทยก็ยังดีกว่าที่นี่นะคะเพราะว่าเออยัง
ค่ะ
ไปนู่นมานี่ได้อะไรอย่างเงี้ย แต่ที่นี่นะคะ ร้านชากาแฟเขาปิดหมดเลยร้านอาหารทุกอย่างปิดหมดเลยค่ะก็คือเปิดซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะเปิด
ที่ ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตก็
ขอกินอีกชิ้นหนึ่งนะ
โอเค ก็ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตไม่มีเอ่อ
ไม่มีอะไร
ก็ใส่เอ่อ red tape ก็บอก
อืม
do not enter ไม่รู้อะไร
อืม ก็คือ แผนกหม้อไห ชามจานอะไรพวกนี้นะคะเขาจะปิดค่ะก็คือเขาบอกว่าเป็นมาตรการของทางการนะคะพอดีเมื่อวานจะไปซื้อกระทะค่ะ เอ่อจะไปซื้อกระทะเขาก็เอ่อก็บอกว่าไปซื้อไม่ได้ซื้อกระทะไม่ได้เลยนะคะก็คงเอ่อเขาบอกว่าอาจเดี๋ยวดูวันที่หนึ่งนะคะก็คือว่าถ้าทางการประกาศอีกทีหนึ่ง ก็อาจจะเปิดแผนกเอ่อขายพวกเครื่องครัวให้ให้เราเอ่อซื้อได้ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
อืมสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
อืม